ครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งรถ Xpander คันนี้ครับขั้นตอนแรกของเราเนี่ยเราก็ได้ถอดชิ้นส่วนทั้งหมดในรถคันนี้ออกครับแล้วเราเริ่มในการ damp ครับเพราะว่าเราจะบอกงี้ครับว่า รถรุ่นนี้นะครับปัจจัยสำคัญนะครับของการขับรถนะครับแล้วการติดตั้งเนี่ยก็คือความเงียบครับนะครับเราก็เริ่มจากการที่ damp นะครับตั้งแต่พื้นนะครับ เราถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออกแล้วก็ปูแผ่น damp ครับและที่สำคัญครับแผ่น damp ที่เราใช้เนี่ยเป็นแผ่น damp ที่ผลิตจากรัสเซียนะครับรวมถึงหลังคาครับเราก็ถอดออกด้วยนะครับแล้วก็ damp หลังคาทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงประตูครับ นี่ฮะผมอยากให้ดูที่ประตูนะครับ ประตูเนี่ยเรามาดูอันแรกก่อนว่า ประตูเหล็กเดิมๆของมันนะครับผมเคาะให้ดูครับ เสียงนะ ก็ต้องบอกว่ารถประเภทนี้รุ่นนี้เนี่ยครับคุณภาพของความแน่นหนาเนี่ยนะครับมันก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะเราหลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะ damp ทั้งหมดนะครับแล้วข้างในเห็นไหมครับเราก็ได้ทำการ damp ครับ เสียงจะต่างกันเลยเห็นไหมครับ เราเคาะงี้กับข้างในครับ เรียกว่า ดี บี ของเสียงเนี่ยลดลงไปกว่าครึ่งเลยครับงาน damp เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่า damp ยังไงนะครับหลักการง่ายๆคืออันแรกเนี่ยเราต้องเลือกแผ่น damp เนี่ยที่ได้คุณภาพที่ดีครับของเราเนี่ยจะเลือกแผ่น damp ที่ผลิตจากรัสเซียนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการติดในรถหรือในเรือดำน้ำนะครับ แล้วแผ่น damp เห็นไหมครับว่า แผ่น damp ประเภทนี้ฮะจะมีลายนะครับ ลายของเขาเนี่ยมีเหตุผลนะครับเพราะว่า ดูนะครับช่างจะทำการรีดนะครับหลังจากติดไปแล้วเนี่ยลายเหล่านี้จะต้องถูกรีดนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่า แผ่น damp แผ่นนี้ได้สนิทกับตัวถังเหล็กจริงๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเรามองภาพนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้มีระบบแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นช่างที่ปกติไม่มีความเข้าใจใช่ไหม damp ไปเฉยๆปุ๊บเท่านี้เองนะครับ มันเหมือนติดแต่ว่ามันติดไม่สนิทนะครับผลลัพธ์ที่ได้เลยต่างกันหลายท่านจะพบว่าเฮ้ยทำไมรถบางคัน damp แล้วเนี่ยเสียงไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับหรือไม่ได้เงียบเพิ่มเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้แหละครับคือเหตุผลนะครับทำไมเราต้องใช้รัสเซียเพราะว่าตัวนี้มีระบบทำเป็นตารางแบบนี้แล้วที่สำคัญครับ การรีดเนี่ยต้องสนิทจริงๆนะครับเราจะเห็นว่าช่างเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการรีดนะครับเพื่อให้ ลายตรงนี้แนบสนิทบางที่สุดครับเพื่อให้หน้าสัมผัสเนี่ยติดที่เหล็ก แบบเรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือ แดมที่ได้คุณภาพนะครับ